ปีหนึ่งเนี่ยผิดงวดเดียว
ผิดงวดเดียวครับ ปีหนึ่งคำนวณสูตรหนึ่ง
โอ้
ปีว่างหกสองอันเข้าสุงวดเลย
ปีหกสองเขาทุกงวด
ครับว่าเขาจะสามสองงวดเดียวนั่นนะมันออกตัวครับ
ปีปีหกสองที่ผ่านมานี่
<laughs> ครับ
ปีหกสามแล้วครับ ปีหกสามนี่
เขามาตลอดเลยครับครับจะจะ
เข้ามาตลอด เข้า
แปดงวดเลยเนี่ยเราว่า
แปดงวด
แปดงวด
น่าติดตามน่าติดตาม
แปดงวด
จะว่าจนว่าผมได้เฮ็ดลงสู้ทุบให้
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น
อ่านะครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีคุณพ่อทิน คนคำนวณสูตรหวยแม่นนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามกันนะครับ ผมว่าในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมพ่อทินคำนวณได้ตัวไหนกันนะครับ ผมมา ฟังคุณพ่อทินกันเลยนะครับ
เอาสิบหกแล้ว
สิบหก ตุลาคม
สิบหกครับ
ครับ
เลขสูตรคำนวณ หลักสิบบนให้สี่ให้สี่หกเก้าศูนย์
อัน ในงวดที่ผ่านมานี่ที่ที่ผ่านผ่านมานี่ครับ
ที่ผ่านมาบ่
พ่อเฮ็ด เฮ็ดเข่า ถึงมากี่งวดแล้วครับ
แปดงวดครับ
แปดงวด
เข้ามาแปดงวดแล้ว
ครับ
แปดงวดติดบ่ครับ
ครับ
แล้วงวดล่าสุดนะครับ ล่าสุดได้
งวดล่าสุดนี่
ครับ
มันมาสี่มาหกมาเก้ามาศูนย์ครับผมได้ตัดออกศูนย์
อืม
ผมก็เลยเหลือที่สามตัวหลักสิบ
ครับ
ผมก็เลยให้ฟันธงไปว่า เก้าหก เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ให้ร่องครับแต่ว่าล่างนี่ผมมักที่สุดสี่หกงวดนี่
สี่หก
สี่หกหกสี่
สี่หกหกสี่
ครับ
สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณ
แล้วการคำนวณของคุณพ่อคำนวณแบบไหนอะไรไงเขาเล่าเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
มันมีหลายเลขหลายสุดมามาคำนวณครับ
อ๋อ เป็นแนวคำนวณ
ครับ
มีเป็นแนวทางให้ให้ไปชม
ครับ ก็เลขมาบวกกัน
เป็นความลับเนาะเป็นความลับครับไม่สามารถเปิดเผย
ครับเป็นความเป็นความลับอยู่
เป็นสูตรเป็นสูตร
ได้เป็นสูตร
อ๋อ
ลับเป็นสูตรลับมาครับ
สูตรลับ
ครับ
สูตรนี้ได้มาจากไสเนาะครับพ่อ
ผมได้มาจะโดดแล้วครับแต่ว่าผมก็ เรียนรู้มาครับ
อ๋อ
เรียนรู้มานำอาจารย์มันก็บอกเรื่อยๆ ผมก็มีสูสูตรเลขดับครับมีพร้อมสูตรเลขดับ
อืม
นี่สูตรเลขดับผมแต่ว่าตัวไหนมันตรงมันสิบ่ออกเลยครับ สูตรเลขดับผม
อ๋อ
ผมเฮ็ดไว้ว่ามันออกสมมติว่ามันออกสามจังซี่ มันสิ สามแปดมันสิบ่ออกจังซี่นะสิบสี่ก็สิบ่ออกจังซี่นะ ห้าศูนย์ก็บ่ออกจังซี่นะเจ็ดสี่ก็บ่ออก มันตรงกัน สูตรดับนี่นะครับ <laughs> ครับ
มีสูตรดับด้วย
ตามตามสถิตินี่พ่อนี่เข้ามา จังหวัดก็เว้าเมื่อกี้เนาะ
ผมจะเฮ็ดเลขมานี่ปีปีว่างหันเขาหมดปีเลย
เขาหมดปีเขาเขาลักได้ลักหนึ่งคือว่าเขาสองหลักเลยครับ
ครับ เขาทั้งสองหลักทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างตามสถิติ
มีผิดงวดเดียวแต่มันออกสามสองสองสามเท่านั้น
โอ้แค่แค่คนละตำแหน่งซื่อๆแต่ตัวเลขที่ให้นี่เข้าหมด
ครับเออ ครับ
โอ้แสดงว่างวดนี้ก็มีตัวเด่นตัวรองแล้วเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับพ่อ
ครับ ครับ ตัวเด่นเนี่ย เก้าหกครับงวดนี้
งวดตัวเด่นเก้าหก
ครับ
เก้าหก
เออ
เด่นเก้าหกนะครับ
ลอง ลองลงมาสี่ ลองลงมาอ่านเก้าสี่ครับ
ลดลงมาเก้าสี่
ลงมาเก้าสี่
เก้าสี่
ครับ
ครับผม
เก้าสี่
ก็มีเท่านี้แหละแต่ว่าล่างนี่ผมมักที่สุดผมมักหกหกสี่
อ๋อล่างคือหกสี่
<laughs> ครับ
ล่างหกสี่
คือคือเห็นผมเห็นมากงวดก่อนล่ะผมก็บ่มักเนาะแปดหาเนาะผมมักสามเก้าเด้ครับหาเก้าเด้เรียกว่าหันผมยังบอก <laughs> ครับครับ
อ่า อ่า อันนี้งวดวันที่หนึ่งตุลานะครับ ที่ส่งให้ผมนั่น
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
อ่าตัวใดเงื้อ
มีมีหาแปดก่อนครับ
เออ
หาแปดก็มาสามเก้า
อืม
ก็มาหาหาเก้า เก้าหากับสี่สี่สี่หาเท่านั้นผมให้
ให้ผมไปหาตัวเนาะมันเนาะ
ครับครับครับ
ก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลย
ครับ
ครับแล้วสอบถามนะครับสิบล่างบนนี่สี่หกเก้าศูนย์นี่ มันเป็นเลขตัวที่น่าสิเข้าที่สุดบ่ครับมันจะได้ครับ
ครับครับเขาที่สุดเลยผมติดตามผมเพชรมา
ครับสี่หก
พอพอมันเด่นมันเด่นมันเด่นเก้าเลยครับมันเด่นเก้ากับหก
อืมเลขเก้ากับหกสี่ศูนย์นี่เราไปจับได้อีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่ครับพ่อ
ครับครับ
ครับสี่หกเก้าศูนย์ตัวตัวที่สิบบนล่างน่าจะมาที่สุด
ครับ
ครับแล้วตัวที่พ่อชอบที่สุดฟันธงให้ได้บ่ครับพ่อตัวใดครับผม
เก้าหกครับ
ฟันธงเก้าหก
เก้าหกนะครับผมครับ
ครับ
ฟันธงเก้าหก
เก้าหก
ครับ
ปันธงเก้าหก
อืมเก้าหกนี่มันงามเนาะ
เก้าหก
สวยสวยสวยมาก
ฟันธงเก้าหก
ครับ
เด่นล่างคือสี่หก
สี่หกครับ
สี่หกหรือหกสี่
กลับกันไว้
กลับกันเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ครับกลับนะครับมันต้องกลับต้องกลับอยู่แล้ว
เพราะว่ามัน หาว่ากลับมันก็ยากมันออกถูกครับ
โอ้
วิ่งวิ่งนี่เก้าหกคือกัน
ครับ
วิ่งเก้ากับหก
วิ่งเก้ากับหก
อืม อืมสวยสวยสวยเนาะน่า
วิ่ง
ครับ
ลงทุน
วิ่งเก้ากับหกดิ
วิ่งเก้ากับ
ครับ
ครับวิ่งเก้ากับหกสวยงามมาก
หกเนาะ
เด่นเด่นเก้าเด่นหก
เลย
ครับบางหันผมก็วิ่ง วิ่งสามกับวิ่งสามกับหาบางหันก็ยังเข่าครับ
ก็ก็เข้าอีกเนาะ
<laughs> ครับ
อ๋อ เข้าบนล่างเลย
เข่าบนล่างเลย
ปีหนึ่งเนี่ยผิดงวดเดียว
ผิดงวดเดียวครับปีหนึ่งคำนวณสูตรหนึ่ง
โอ้
ปีว่างหกสองอันเข่าสุงวดเลย
ปีหกสองเขาทุกงวด
อ๋อ
ครับว่าเขาจะสามสองงวดเดียวนั่นนะมันออกถูกครับ <laughs> ครับ
ปีปีหกสองที่ผ่านมานี่ ปีหกสามแล้วครับปีหกสามนี่ก็เข้ามาตลอด
เขามาตลอดเลยครับครับจะจะ
เข้า
แปดงวดแล้วเนี่ยเราว่า
แปดงวดอืมน่า
แปดงวด
แปดงวด
ติดตามน่าติดตาม
จะว่าจนว่าผมได้เฮ็ด
อืม
ลงสู้ๆให้
ครับฝากหยัง เอฟ ซี บ่ครับผมฝากหยัง เอฟ ซี บ่ครับผม
ฝาก ให้ เอฟ ซี รวยๆสุขคนนะครับเด้อ
ด้วยทุกคนเนาะ
เออ
ก็เบอร์โทรเบอร์โทรก็โอ้เบอร์อันนี้หมายเลขบัญชีเลขบัญชีก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้นะครับแป๊บนึง
ครับ
ครับผม
นะครับเดี๋ยว
เอ่อถ้าผู้ใดได้โชค
ก็ฝาก เอฟซี ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ผู้ได้ได้โชคกันล่ะ
ถ้า
อย่าลืม
ได้โชคกับคุณพ่อทินนะครับผม ก็นะครับผมบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ไทยพาณิชย์
เดี๋ยวเลย
สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหก หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผม นะครับถ้ามีโชคก็ มาร่วมทำบุญกับพ่อทินได้นะครับ เน้น เก้าหก บน ล่าง สี่หก นะครับ สูตรคำนวณหวยแม่นพ่อทินนะครับ
พ่อขออนุญาตให้พ่อคำนวณให้ทั้งปีได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะ
ผมจะส่งไปให้ประจำใครมีไลน์กับผม
ครับเดี๋ยวจะ add ไลน์ไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
จะ add ไลน์แล้วก็ญาติธรรมก็สามารถดูตามผ่านช่องทีมงานเราได้
ครับ
ทุกช่องเลยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดแชร์กดไลค์ ทีมงานเราด้วย
สิบ
เหมือนว่า
อ๋อเข้าเต็มเต็ม
เขา ครับ ถึงทั้งล่างทั้งบนเลย
เข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่แล้วที่ส่งให้ผมนะ
ครับ ครับ
ที่ส่งให้ผมไป
ทั้งบนทั้งล่างเลย อืมสาธุ
แต่ผมไม่ได้เล่น
ครับ
แต่งวดนี้นี่เต็มเต็มแล้ว งวดนี้ได้
งวดนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
คิดว่า
จากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้สูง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 
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสูงมั่นใจ
สูงสูงครับผม
เลขชอบ
นะครับ
มันจะ
อ่ะ
ครับ
คุณพ่อชอบคุณพ่อสุทินคุณพ่อชอบเลขไหนสุดๆอ่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ชอบครับ
ชอบอ่ะ
เก้าหกครับ
เก้าหก
ครับ
เก้าหกงวดก่อนออกเก้าสามเนาะ
ครับ
ชอบเลขเก่า
เก้าหกสวยที่สุด
เก้าหก
ยังเป็นหลักเก้าอยู่เนาะ
ยังเลยละเก้าอยู่
เป็นหลักเก้าอยู่เลย
เก้านี่มาบ่อยมากเลยนะ
เก้านี่จะเป็นบนหรือล่างคุณพ่อ
ทั้งล่างทั้งบนก็ได้
ก็ทั้งล่างทั้งบนได้
ก็ให้เล่นไว้เนาะ
ครับ
กันไว้ก็แล้วกันทั้งบนทั้งล่าง
ก็เหมือนงวดก่อนเนี่ยผมว่าจะไม่มาล่างนะมันยังมาล่างอยู่เก้ามันออกเก้าห้า
อืม อืม เก้าห้าห้าเก้างวดที่แล้ว
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมอย่างที่เลขพ่อทินนะครับผมสำหรับตัวเลขของพ่อทินนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูเนาะพ่อเนาะก็อย่างที่บอกแล้วนะครับตัวเลขทุกตัวเนาะ
ครับครับ ครับ
ครับผมแต่ตามสถิติของพ่อนี่เข้ามาแปดงวดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
แปดงวด
ปีนี้สำหรับปีหกสาม
สำหรับปีหกสามถ้าเข้าอย่างไงเดี๋ยวทีมงานของพวกเราจะตามต่ออีกทีหนึ่งนะครับพ่อเนาะ
ครับ
ครับยังไงเราก็ฝาก เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆช่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อง บ่าวอีสานที่แกน ออนซอนถิ่นอีสานพองๆแล้วก็ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับทีมงานของเราแล้วเราก็จะตามต่อให้อีกนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูอยู่ณตอนนี้นะครับผมตัวเลขที่ให้ไปตอนนี้นะครับผมนะครับก็ลองเอาไปนำวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับถ้าชอบก็ลงทุนนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมนะครับ
ครับในส่วนตัวเลขนะครับของพ่อทินย้ำอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งปีจะผิดประมาณกี่ครั้งครับ
ไม่ผิดเลยใช่ไหมครับ
ครั้งเดียวครับ
ผิดครั้งเดียว
ครั้งเดียวปีผิดแค่ครั้งเดียวโอ้ก็เข้าหมด
ครับ
ถือว่าสถิติดีสถิติดีมากเลย
ดีมาก
สถิติแน่นอน
ตั้งปีหกสองผิด
ครับ
ชัวร์
กี่งวดคุณพ่อ
ผิดงวดเดียวจะออกสามสองสองสามนะ
ผิดงวดเดียว
ครับ
ปีหกสองผิด
ตอนออกสามสอง
ครับ
ครั้งเดียว
ผิดงวดเดียว
ครับ
แล้ว
ปีหกสาม
ปีหกสาม
ไม่พลาด
ไม่พลาดโอ้
ยังไม่ผิดเลย
<laughs> ครับ
โหยังไม่ผิดเลย
โอ้
สุดยอดสุดยอดเลย
ออกทั้งบนทั้งล่างเลย
เข้าเข้าเข้าข้างบนและล่าง
งวดมันออก หนึ่งหนึ่งกับแปดแปดก็ถูก
บนล่าง
บนล่าง หลักสิบมันแน่นอน
โอ้ นี่
อันนี้เก้าหลักไหนครับนี่เก้ากับหกหลักไหนครับ
เลข
หลักสิบครับ
คิดว่า เก้ากับหกหลักสิบ
ครับ
เลขสี่ตัวเนี่ยคือสี่หกเก้าศูนย์นี่เป็นหลักสิบใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
ถ้าวิ่งวิ่งแบบไหนคุณพ่อพอที่จะ
หลักสิบ สิบบนสิบบนสิบล่าง
คือเขียนให้ให้เรียบร้อยตาตามนี้เลยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับครับครับ
นะครับ
ถ้าวิ่งก็วิ่งหกกับเก้าเท่านั้นครับ
หกกับเก้าวิ่งยังไง
ครับ
อ๋อถ้าเป็นตัววิ่งนะครับ
หกกับเก้าวิ่ง
เออครับ
วิ่งก็คือวิ่งเก้ากับหกนะครับ
อ๋อ
ถ้าวิ่งก็คือวิ่งเก้ากับหก
ให้วิ่งบน ให้วิ่งบนเก้า
วิ่งบนอย่างเดียว
วิ่งบนเก้า
วิ่งหกวิ่งหกล่างครับ
ล่าง
วิ่งหกล่างอ๋อ
อ๋อ วิ่งบนเก้า วิ่ง
ล่างหก
หกล่างนะครับ สูตรคำนวณ ของพ่อทินนะครับผม
ครับของพ่อทินหรือของของพ่อสุทินก็ได้
นะครับเข้านะครับเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยังไม่พลาดเลยนะครับปีหกสามยังไม่ผิด
ช่องนะครับผมถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะเช่าบูชานะครับผมตะขอช้างนะครับผมตะขอเงินตะขอทองเกาะเงินเกาะทองนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนะครับผมตะขอนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะโชคเกาะหมานนะครับผมนะครับท่านใดไม่มีดวงในทางด้านโชคลาภนะครับผมท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือโทรมาได้นะครับในปักหมุดที่เราจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าใดสนใจนะครับบูชาดอกละบูชาด้ามละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับผมอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าได้สนใจแจ้งชื่อที่อยู่ไว้เลยนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด ครับติดต่อที่ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่แปด ห้าสองหนึ่งสามนะครับศูนย์แปดเจ็ด สองสี่แปดห้าสองหนึ่งสามนะครับ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาตะกรุดลกช้างเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกการงานไม่คล่องภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างงาช้างกระดูกช้างเส้นขนหางช้างเด่นทางด้านปัดรังควานปัดเสนียดปัดจังไรงาช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีหนังช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีลกช้างเด่นทางด้านหนุนดวงดวงไม่ดีดวงตกท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์แอดมินแนะนำเลยโทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ แปด ห้า สอง หนึ่ง สาม บ่าวอีสานทิดแก่น
พร้อมทั้ง ตะกรุดขอช้างนี้หรือ
นางกวักหนังช้าง
นางกวักหนังช้างที่แกะเป็นรูปนางกวักนั้นหรือตะกรุดนี้ผู้ใดได้นำไป ติดเนื้อติดตัวแล้ว ก็จะเกิดโชคลาภ ขึ้นอย่างทันตาเห็นและโชคลาภวาสนาบุญญาบารมีก็จะตามมาเรื่อยๆขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุสาธุ
ขอให้โชคดี
สาธุสาธุสาธุ